สวัสดีใหม่เลย
สวัสดีครับวันนี้ก็ ไปข้างทางนะครับ
ก็วันนี้จะมาบูทลม ชิป A กดแทงแล้วคลิกขวาคลิกขวานี่ ไปเรียกมาเป็นแกงมึงอ่ะไปเรียกมาเป็นแกงมึงอ่ะเอามาให้ก็ ชิป A แล้วแทงปึ๊บนี่ ชิป A แทง ประมาณนี้ ชิป A แทงที่ขวาสเปซบาร์ ไม่ติด เนี่ย เดี๋ยวผมลองใช้ก๊อปไม้ก๊อป เนี่ย ชิป A แทง อ๋อรู้แล้วทาโร่ไอ้เหี้ยมันต้องแทงให้ตรง
เฮ้ยไอ้โล้น โทษครับ
อุลม นี่ กดแทงแล้วคลิกคลิกขวาเลยคลิกบาร์ปุ๊บนี่ ลองทำให้ดูอีก
มึงบู๊คนแถวนั้นก็ได้จริง
แทงแทงไปคนเอ้ย
โทษทีครับพี่ชายโทษทีครับ
ครับพี่ไป แทงไปคนนั้นอะแล้วหันมาอย่างงี้ คนแทงคนนี้ปึ๊บ เนี่ย ง่ายมากเลยครับ
แทงล้นที่นี่บู๊ไอ้ล้นนี่
เฮ้ย แล้วจะแทงไอ้ล้นใช่ไหมก็แทงคนนี้ปึ๊บเฮ้ยไม่ติด แทงคนนี้ไปหาล้น แทงคนนี้ไปหาล้น นี่
แล้วแทงคนนี้แทงคนนี้ไปหายไป
เอ้ยแทงคนนี้ไปหาคนนี้ ทาโร่มาเนี่ย
ไหนมึงอะ
อยู่ข้างหลัง แทงคนนี้มาหาคนนี้ไม่ติดแทงคนนี้มาหาคนนี้เอ้ยไม่ติดแทงคนนี้มาหาคนนี้ติด
แล้วแทงคนนี้มาหาคนนี้
แทงรถมาหารถ ไม่ติด
แทงล้นหายเอา
แทงรถมาหารถไม่ติด
แทงดำหายล้น
ติด นี่ครับทำให้ดูอีกตัวหนึ่งแล้วกัน
แทงไปมาหายล้น
แทงรถไปหารถ แทงที่ดีกว่าปุ๊บ นี่ ประมาณนี้ครับโคตรง่ายครับ กดแทงแล้วคลิกขวาเลยดีกว่า ประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไอ้หัวโล้น เชื่อ บ๊ายบาย